ที่ทหารค่ะ ไปกันที่ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ได้ตรวจสภาพความพร้อมรบของหน่วยประจำปี 2567 ค่ะ เน้นย้ำนะคะกำลังพลต้องมีความพร้อมในการปฏิบัติงานทุกภารกิจของกองทัพบกค่ะ พันเอกสุพรเทพไชยยงค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 เป็นประธานในการตรวจสภาพความพร้อมรบ ด้านกำลังพล ยุทโธปกรณ์ ของหน่วยกรมทหารราบที่ 8 ค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ ยานพาหนะ และเครื่องมือติดต่อสื่อสารของหน่วยค่ะ รวมถึงด้านความพร้อมรบ และก็ความต่อเนื่องในการรบ ปฏิบัติการทางยุทธวิธีค่ะ พร้อมเน้นย้ำนะคะ ให้กำลังพลปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนด้วยความเข้มแข็ง อย่างไม่ย่อท้อเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติไทยเราค่ะ
นอกจากนี้นะครับได้มีการให้โอวาทหรือว่าให้นโยบายในการรับทราบถึงปัญหาของข้อขัดข้องนะครับในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ ตลอดจนเพื่อเป็นการเสริมสร้างขีดความสามารถของกำลังพลและการแสดงออกถึงความพร้อมของหน่วยเพื่อรองรับภารกิจของหน่วยเหนือทางนี้ยังเป็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายและจิตใจให้สมบูรณ์แข็งแรงมีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจต่างๆของกองทัพบกได้ทุกเมื่อ ผู้บังคับการกรมทหารพรานขออภัยครับผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 นะครับกล่าวว่าการตรวจสภาพความพร้อมรบถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งซึ่งก่อนที่จะมีการปฏิบัติภารกิจทุกครั้งจำเป็นต้องมีการตรวจสภาพความพร้อมรบเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าหน่วยมีความพร้อมต่อการปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบหมาย ซึ่งปัจจุบันภัยคุกคามที่เกิดขึ้นมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามทางทหารภัยคุกคามทางสังคมหรือภัยคุกคามที่เกิดจากธรรมชาติซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาพร้อมสั่งการให้หน่วยทหารทุกหน่วยช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทันเวลา โอกาสนี้นะครับยังได้กล่าวให้โอวาทพบปะให้กำลังใจพร้อมกับเน้นย้ำนโยบาย Smart Soldier Strong Army
ต้องมีความพร้อมตลอดเวลานะคะ ทุกภารกิจของกองทัพบกด้วยเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหาร